สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบพนักงานราชการนะครับ วันนี้ขออนุญาตแนะนำคู่มือเตรียมสอบพนักงานราชการ ตามปีงบประมาณ 2564 ซึ่งคู่มือเตรียมสอบฉบับนี้นะครับซึ่งเป็นรูปแบบของไฟล์ PDF ปรับปรุงล่าสุดก็คือพฤศจิกายน พ.ศ. 2563 เป็น ไฟล์ PDF ที่เป็นคู่มือเตรียมสอบที่มี คำถามแล้วก็มีคำตอบ มีคำอธิบายอ้างอิงการตอบด้วยว่าเพราะอะไรจึงตอบข้อนี้ตอบข้อนี้เพราะอะไรนะครับซึ่งจะมีตัวอย่างของแนวข้อสอบให้น้องได้ไปฝึกทำ ค่อนข้างที่จะ หลายข้อเพื่อสร้างความเข้าใจในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ ตัวอย่างข้อสอบนะครับอย่างในข้อที่1นะครับที่ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นพนักงานราชการ คำตอบนะครับก็คือข้อคอควายที่บอกว่าบุคคลซึ่งได้รับการจ้างตามสัญญาจ้างโดยได้รับค่าตอบแทนจากงบประมาณของส่วนราชการเพื่อเป็นพนักงานของรัฐ ในการปฏิบัติงาน ให้กับส่วนราชการนั้น นะครับแล้วก็มีคำตอบที่อ้างอิงด้วยว่าเหตุผลที่ตอบข้อคอควายเนี่ยเพราะอะไร นะครับก็อธิบายประกอบด้วยว่าคำว่าพนักงานราชการนั้นเนี่ยก็คือผู้ที่ได้รับการจ้างในรูปแบบของสัญญาจ้าง เป็นการจ้างบุคคล เพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้กับหน่วยงานของรัฐ ซึ่งในสัญญาจ้างหนึ่ง ต้องไม่เกิน4ปี หมายความว่า ในสัญญาจ้างอาจจะจ้าง1เดือนก็ได้ จ้าง3เดือนก็ได้จ้าง1ปีก็ได้2ปีก็ได้3ปีก็ได้หรือเต็มที่เนี่ยใน1สัญญานั้นไม่เกิน4ปี ในคำตอบในข้อที่1นะครับให้ตอบข้อคอควายนะครับ ในข้อที่2ครับข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อที่ถูกต้องนะครับก็คือพนักงานราชการเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีสิทธิ์มีสวัสดิการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ของพนักงานราชการ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในของการรักษาพยาบาลตามสิทธิ์ของประกันสังคม สิทธิ์ในสวัสดิการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเป็น พนักงานราชการเดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียดกันว่ามีสิทธิ์อะไรบ้าง นะครับแต่ข้อที่ถูกต้องเนี่ยคำว่าพนักงานราชการก็คือเป็นเจ้าที่ของรัฐเหมือนกันตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามพระราชบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้องก็เป็นเจ้าที่ของรัฐนะครับในข้อที่2ให้ตอบข้อขอไข่ ในข้อที่3ครับ ข้อใดเป็นอำนาจหน้าที่หรืออำนาจตามพระราชบัญญัติในการออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ มีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานว่าด้วยพนักงานราชการเนี่ย เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. 2534 ในข้อที่ 3 ให้ตอบข้อกอไก่นะครับ ในข้อที่ 4 ครับ ข้อไหนถูกต้องกรณีพนักงานราชการข้าราชการและลูกจ้างประจำ ในข้อที่ 4 ข้อที่ถูกต้องนะครับ ข้าราชการพนักงานข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างประจำเนี่ยเขาจะใช้กฎหมายคนละฉบับกันสิทธิสวัสดิการก็แตกต่างกัน สิทธิประโยชน์ต่างๆก็แตกต่างกันอย่างพนักงานราชการเนี่ยจะมีค่าตอบแทนที่สูงกว่าข้าราชการถึง 20% ข้าราชการบรรจุใหม่อัตราเงินเดือน 15,000 บาทแต่พนักงานราชการที่บรรจุใหม่อัตราเงินเดือน 18,000 บาท เนี่ยก็เป็นกฎหมายคนละอย่างกันนะครับในข้อที่ 4 ตอบข้อคอควายนะครับ ในข้อที่ 5 พนักงานราชการเนี่ยสามารถที่จะไปสอบแข่งขัน ในส่วนราชการได้หรือไม่ สอบได้นะครับ เป็นพนักงานราชการยังไม่ใช่ข้าราชการ แต่สามารถที่จะไปสอบเป็นข้าราชการได้ ซึ่งขั้นตอนในการสอบกระบวนการในการสอบเนี่ย ถ้าเราสอบได้เราก็ลาออกจากการเป็นพนักงานราชการก็ไปรับคำสั่งบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในข้อที่ 5 ให้ตอบข้อขอไข่ ในข้อที่ 6 ครับ ส่วนราชการจะจ้างพนักงานราชการ ในตำแหน่งใดได้บ้าง พนักงานราชการนั้นเนี่ยมีประเภททั่วไปแล้วก็มีประเภทพิเศษมีอยู่2กลุ่มงานมีอยู่2ประเภท นะครับ ในประเภททั่วไปเนี่ยมีอยู่5กลุ่มงานก็คือกลุ่มงานบริการ กลุ่มงานเทคนิค กลุ่มงานบริหารทั่วไปกลุ่มงานวิชาชีพเฉพาะแล้วก็กลุ่มเชี่ยวชาญเฉพาะ ส่วนประเภทพิเศษเนี่ยก็คือมีอยู่1กลุ่มงานคือกลุ่มงานเชี่ยวชาญพิเศษ ในข้อที่6ให้ตอบข้อคอควาย ในข้อที่7ส่วนในการที่ประสงค์จะจ้างพนักงานราชการเนี่ยต้องดำเนินการอย่างไร ในต้องเสนอกรอบอัตรากำลังของการเป็นพนักงานราชการเนี่ยเป็นกรอบระยะเวลา4ปีไปเสนอผ่านคณะอนุกรรมการกพนะครับในข้อที่7ตอบข้อกอไก่ ในข้อที่8การปรับให้พนักงานราชการเป็นข้าราชการมีขั้นตอนอย่างไร เมื่อเป็นพนักงานราชการแล้วเนี่ย จะเป็นข้าราชการได้เมื่อคุณไปสอบบรรจุได้นะไม่ใช่ไม่ได้นับเอาอายุของการเป็นพนักงานราชการแล้วก็มาเป็นข้าราชการเลยนะ ต้องไปสอบตามกระบวนการตามขั้นตอนตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องมีภาคกภาคขภาคคอ ก็เหมือนกับการสอบบุคคลที่ไม่ได้เป็นพนักงานราชการมาก่อนเนี่ยก็ต้องไปสอบเหมือนกัน เราอาจจะได้ประสบการณ์ตรงที่ว่าเราอยู่ในหน่วยงานของรัฐที่ทำงานเกี่ยวกับหน้าที่ของราชการอยู่แล้วก็อาจจะมีประสบการณ์มากกว่าก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องของประสบการณ์ ในข้อที่8ตอบข้อกอไก่นะครับ ในข้อที่9สัญญาจ้างของพนักงานราชการเต็มที่คือ4ปีนะครับแต่อาจจะไม่ถึง4อาจจะจ้างไม่ถึง4ปีก็ได้ ตามภารกิจตามความจำเป็นตามความเหมาะสมตาม งบประมาณของหน่วยงานที่จะจ้าง ในข้อที่ 9 ให้ตอบข้อที่ 4 ในข้อที่ 10 พนักงานราชการนะครับมีสัญญาจ้างทำงานให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยรับเงินเดือนจากไหนก็รับเงินเดือนจากงบประมาณของหน่วยงานในประเภทงบบุคลากรนะครับ ในข้อที่ 10 ให้ตอบข้อ ขอไข่นะครับ นี่คือตัวอย่างข้อสอบ พนักงานราชการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการ นะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตรวจสอบในการหางานทำก็จะนำมา ลงใน YouTube ให้น้องได้ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จัดทำนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ หรือกดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเตรียมตรวจสอบนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ เอาท่านสามารถขอตัวอย่างข้อสอบในชุดนี้ได้นะครับในระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการเนี่ยโดยการแอดไลน์ไปที่ 0637393235 อีกครั้งหนึ่งครับเพิ่มไลน์ไปที่ 0637393235 ขึ้นไลน์โปรไฟล์บอกว่าพี่วุฒิแล้วทักมาว่าขอตัวอย่างข้อสอบพนักงานราชการในรูปแบบของไฟล์ PDF เราส่งให้ท่านทางไลน์นะครับ คลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ